เวลาคุณจะเลือกใช้เมทัลชีทคุณเลือกยังไงครับ หลายคนคงตอบในใจตอนนี้ว่าอ๋อคงเลือกที่มันถูกที่สุด เพราะมันเห็นมันเหมือนเหมือนกันเลย แต่จริงๆมันไม่เหมือนกันครับ คุณสมบัติมันไม่เหมือนกัน ที่สำคัญเรามองได้ด้วยตาแต่เราทดสอบเองไม่ได้ รู้ไม่ได้ว่ามันมีคุณสมบัติดีตามที่เราอยากได้หรือเปล่า ถ้างั้นน่ะวันนี้เรามาดูกันว่าเราจะมีวิธีเลือกซื้อเมทัลชีทกันยังไง ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจถึงข้อดีข้อเสียของการเลือกใช้แผ่นเมทัลชีทกันก่อน ข้อดีครับ เป็นเหล็กแข็งแรง น้ำหนักเบาทำให้โครงสร้างอ่ะเบาไปด้วย ที่สำคัญนะครับ มุงได้ทุกมุมองศาตั้งแต่ลาบๆไปจนชันๆเลย เพราะเมทัลชีทสั่งตัดตามความยาวได้ แล้วก็ราคาไม่แพงไม่แรง มีข้อดีก็มีข้อเสียต้องพูดกันตรงๆ ข้อเสียชัดๆเลยนะครับ เสียงดังเพราะเป็นเหล็กฝนตกทีเสียงดัง อันนี้ทุกคนต้องรับรู้ไว้นะครับ ข้อสองร้อนครับ โอ้ก็มันเป็นเหล็กไงครับ มันรับความร้อนมันก็จะสามารถจะถ่ายเทความร้อนเข้าสู่บ้านเราได้ แต่ข้อเสียของมันก็มีวิธีแก้อยู่ รู้ข้อดีข้อเสียไปแล้ว แต่ตัดสินใจเรียบร้อยแล้วว่าตกลงใจจะใช้เมทัลชีทคำถามคือจะเลือกยี่ห้อไหนแล้วเลือกยังไง เลือกสินค้าที่มีแบรนด์กับมีมอกเพราะอะไรครับ เพราะของที่มันสืบสาวที่มาที่ไปไม่ได้ มันก็คงยากที่จะคาดหวังคุณสมบัติใช่ไหมครับ เอาแล้วถ้าถามมาว่าให้ยกตัวอย่างสักแบรนด์หนึ่งที่มันคุ้มค่าตามที่ลุงช่างบอก ก็อย่างเช่นเมทัลชีทคูเมทวันนี้ลุงช่างพาพวกเรามาที่ Center Roof Insulation บางบัวทอง พามาดูที่ที่เขาผลิตเมทัลชีทคูเมทเลย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันพี่มันตี พี่มันตีใช่ไหมครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
อ๋อครับสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
นี่วันนี้เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญตัวจริง อยู่ในแวดวงเมทัลชีทมากี่ปีแล้วเนี่ย
ครับ ก็ถ้าถ้านับก็ประมาณสักสามสิบปีอย่างต่ำ
สามสิบปีน้อยไป
ครับ
ถ้าเอามากกว่านี้ลุงช่างต้องไปขุดโลงหาให้แล้ว
<laughs> นะ
มาดูแล้วผมอยากจะดูกระบวนการผลิต
ครับผม
กระบวนการผลิตเมทัลชีทที่ดีเริ่มต้นจากอะไร
จริงๆเราก็ต้องไปเลือกวัตถุดิบก่อนที่เอามาใช้งานตัวคอยคอยเหล็กใช่ครับ
เอาจากตัว คอยเหล็กถูกไหม ซึ่งเมื่อกี้ผมอ่ะบอกผู้ชมมาแล้วว่าเอ้ย
ครับ
คูเมท
ครับ
เป็นตัวต้นทางที่ถูกต้อง
ก็อย่างที่บอกว่าการใช้คอยก็ควรจะเป็นคอยที่มีมาตรฐานอุตสาหกรรมรองรับนะครับประมาณ
เอางี้ หน้าตาคอยเป็นแบบไหน พาผมไปดูหน่อยอ่า
อ่าครับงั้นงั้นเชิญเลยครับ นี่คือคอยที่เราคัดสรรในการใช้งานนะครับ
นี่คือ material ตั้งต้นของเมทัลชีท
ตั้งต้นครับครับผมครับ
ถูกไหมครับก็คือตัวคอยเหล็ก
คอยเหล็กครับ
ในเนี้ยถ้าแกะมามันก็จะเป็นแผ่นเหล็กบางๆถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่คือต้นทางครับ ต้นทางของการผลิตเมทัลชีทเพราะนั้นสิ่งแรกที่ต้องเลือกคือตัวนี้แหละ
ใช่ครับ ตัวนี้ใช่ครับ
ต้องเลือกให้ดีมีคุณภาพอย่างที่ลุงช่างบอก
ครับ
ซึ่งวันนี้เรากำลังคุยถึง เหล็กของคูเมดถูกไหมครับอ่า
คูเมทถูกต้องครับ
เมทัลชีทคูเมดจึงตอบโจทย์เพราะผลิตจากกระบวนการผลิตเมทัลชีทเคลือบสีอันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลี การผลิตเนี่ยต้องผ่านมาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม ของอเมริกา และที่สำคัญเมทัลชีทคูเมดเนี่ยยังผ่านการรับรองการผลิตด้วยมาตรฐานมกสองเจ็ดห้าสามสองห้าห้าเก้า ของไทยด้วย ซึ่งทำให้ผลิตภัณฑ์เมทัลชีทคูเมดมีคุณภาพสูงกว่ามาตรฐานที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ในราคาที่สามารถเข้าถึงได้อย่างสบายใจนอกจากนั้นยังมีผู้ใช้งานไปแล้วมากกว่า สาม ล้านตารางเมตร เราได้เหล็กที่ดีแล้ว ได้คอยที่ดีแล้วเดี๋ยวพี่มนตรีพาผมไปที่กระบวนการผลิตนิดนึง
ครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำเข้าเครื่องรีดนะครับ
อ่ะ อ่าเครื่องรีดเมื่อกี้เห็นแวบๆนะ
ครับ ครับพอเราได้คอยซึ่งแกะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราก็จะมาเข้า uncoiler คือตัวนี้ ครับกระบวนการก็คือตัวนี้
ตัวที่ขึ้นลอนคือตัวไหน
ก็จะถูกดึงเข้ามานี่ครับ อันนี้คือการขึ้นรูด
เราอยากได้ลอนแบบไหน มันก็ขึ้นอยู่กับตัวนี้ใช่ไหม
อยู่ที่เครื่องเลยครับ
อยู่ในเครื่องใช่ไหมสมมุติเรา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 จะเปลี่ยนรูปลอนมันก็ต้องลูกกลิ้งก็จะต้อง
ครับที่เราเลือก ก็จะเป็นเครื่องตัวที่เราเลือกเลือกแล้วใช้เป็นตัวตัวเพราะว่าจะ
เราตั้งไว้เป็นตัวตัวไป อ่าสมมติลอนแบบนี้
ครับเครื่องหนึ่งก็จะได้รูปรอนเดียว
ได้ได้ลอนแบบหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็พูดง่ายๆแหละเอาแผ่นเหล็กอะเรียบๆอะ
ครับ ครับ
ผ่านตัวนี้ผ่านลูกกลิ้ง
ครับใส่เข้าไปครับผม
อ่าซึ่งกระบวนการนี้จริงๆคือการรีดเย็น
กล้าถูกต้องครับถูกต้องการรีดเย็น
คือการรีดเย็น เพื่อสร้างให้เปลี่ยนแผ่นเหล็กที่เรียบๆออกมาเป็นรูปลอน
รูปใช่ครับ
อ่าส่วนการเคลือบสีมันเคลือบมาตั้งแต่ม้วนแล้วถูกไหมอ่าโอเค
ใช่ครับ
ข้อดีของเมทัลชีทอย่างที่ลุงช่างบอกคืออะไร มันสั่งตัดตามความยาวได้
ใช่ครับใช่
ถูกครับเพราะคอยเนี่ยมันยาว
ครับผม
ม้วนหนึ่งยาวกี่เมตรครับ
ม้วนหนึ่งโดยปกติถ้ามาตรฐานความหนาเอากลางๆ ศูนย์จุดสามห้าสี่ศูนย์ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร
โอ้โห พันกว่าเมตร นั่นหมายความว่าคุณไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมา
ครับ
มันผมผมผมยาวมาก
ยาวร้อยก็ได้อะไรครับ
คุณจะเอาร้อยเมตรก็ได้นะก็ร้อยเมตรก็รีดแต่ว่าปกติถ้าร้อยเมตร
ครับ ครับ
เราก็จะไปรีดหน้างาน
ใช่ครับเราไป on site ใช่ครับ
เพราะมันขนส่งไม่ได้แต่ถ้าคุณหกเมตรแปดเมตรสิบเมตรนี่ยังพอคุยกันได้
อ่าโดยมาตรฐานถ้าเราจะบรรทุกไปก็อยู่ประมาณไม่เกินสักยี่สิบห้าเมตรโดยประมาณ
อ๋อเพราะ
สามารถใส่เทรลเลอร์
ไม่ได้ถูกจำกัดจากการรีดนะถูกจำกัดจากการขนส่ง
ครับ ขนส่งใช่ครับ
เพราะนั้นเราก็อยากยาวเท่าไหร่ก็สั่งมา
ครับ
ก็รีดออกมาก็จะได้เมทัลชีทตามไซส์ที่เราต้องการเลย
ใช่ ครับ ครับผม
ที่มันเป็นข้อดีเลยนะก็คือการเคลือบ
อันนี้อันนี้
ผมได้ยินว่าเอ้ยปกติปกติมกบอกว่าการเคลือบเนี่ยใช้เป็นโค้ด
ว่าเป็นหัวใจสำคัญของคูเมท
เอ แซด เจ็ดสิบ ก็พอ
ครับ
แต่คูเมทใช้ เอ แซด ร้อยถูกไหม
ถูก
ในราคาที่แบบโอ้โหต้องพูดว่า เฮ้ย <laughs> ต้องใช้คำนี้เลยนะไอ้ต้องใช้ว่าเฮ้ย
ใช่ครับ
ราคานี้ได้เหล็กแบรนด์จากเกาหลีแล้วได้การเคลือบแบบนี้ถูกไหม นี่เป็นเหตุผลหนึ่งป่ะที่พี่เลือกใช้เนี่ย
อันนี้อันนี้เป็น
เป็นตัวหลักเลยใช่ไหมอ่าเพราะว่าลูกค้าอาจจะไม่รู้แต่เรารู้
จุดหลักเลยตัวหลักเลยครับ ครับ เรารู้เราเราก็ได้ใส่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการแนะนำลูกค้าไปเราก็
ใช่ครับ
แล้วเนี่ยเป็นที่มาอีกข้อหนึ่งคือเราถึงมีการรับประกันถูกไหมครับ
ครับ
แถมมีการรับประกันไม่เป็นสนิมทุกรุ่น นานกว่า สิบห้า ปีขึ้นไป และเคลือบด้วยสีเกรดพิเศษ ลดการสะท้อนแสง และยังมีสีให้เลือกหลากหลาย ช่วยให้บ้านดูพรีเมียมยิ่งขึ้นครับ อย่าลืมนะครับ เมทัลชีทที่ดีต้องมีมอกชั้นเคลือบกันสนิมได้มาตรฐานขั้นต่ำ เอ แซด เจ็ดสิบ แต่ถ้าเอาให้ชัวร์ก็ใช้ เอ แซด หนึ่งร้อย ไปเลยดีกว่า ทนกว่ากันเห็นๆแต่ถ้าจะให้ได้เมทัลชีทที่ดีและคุ้มค่าคุ้มราคา บอกได้เลยว่าเมทัลชีทคูลเมทคือตัวเลือกต้นๆที่ลุงช่างแนะนำ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและโรงรีดแผ่นใกล้บ้านท่านได้ที่ coolmatesteel dot com แล้วเราก็เข้าไปเช็คที่ร้านค้าใกล้เคียง หรือจะเข้าไปสอบถามก่อนก็ได้นะครับ